สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมคลิปนี้ครับทำเพื่อตอบคำถามนะครับ หลายคนที่ถามเข้ามาว่าฉีดปุ๋ยยูเรียให้กับข้าวทางใบนี่เราใส่สารจับใบหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องลองมาพิสูจน์กันนะครับ โดยจะเป็นการทดลองให้พี่น้องเห็นนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะฉีดน้ำเปล่านะครับ ไปที่ใบข้าวนะพี่น้อง เราจะดูว่าท่านฉีดเฉพาะน้ำเปล่าเฉยๆนี่ มันจะเกาะกับใบข้าวหรือไม่นะครับ ผม จากที่สังเกตดูนะครับ ผมอาจจะมีน้ำเกาะอยู่ที่ใบข้าวนะครับ เป็นเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ ผมถ้าโดนลมหรือว่าเอามือไปเขย่านะครับ เขาก็จะไหลลงไปนะครับ ผม ไม่ค่อยที่จะยึดติดกับ ใบข้าวสักเท่าไหร่นะครับ ผม แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะทำการผสมนะครับ น้ำยาล้างจานลงไปใน น้ำนะครับ เพื่อให้เป็นสารจับใบนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ ก็มีลักษณะเป็นฟองขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาไปฉีดพ่นนะครับ ลงไปที่ใบข้าวนะครับ ผม ซึ่ง น้ำยาล้างจานนะครับ จะมีสารลดแรงตึงผิวตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ ที่เอาไว้ทำพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าอย่างนี้นะครับ ผม ที่เขาผสมมาในน้ำยาล้างจานนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับว่า ครับ ตอนนี้น้ำที่ผสมกับน้ำยาล้างจานนะครับ สามารถที่จะ จับนะครับกับใบของข้าวได้นะครับ ผม อ่านี่ก็คือ คุณสมบัตินะครับของสารลดแรงตึงผิวที่อยู่ในน้ำยาล้างจานนะครับ อ่าหลังจากนั้นผมก็จะเอา ขวดนะครับ ไปล้างให้สะอาดเลยครับ ให้หมดจาก คราบของน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็จะเติม น้ำนะครับ ที่ผสมกับปุ๋ยยูเรียมาแล้วนะครับ ผมซึ่ง ผสมเสร็จมาแล้วนะครับ อันนี้จะมีปุ๋ยยูเรียนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ เป็นตะกอนนิดนึงนะครับ ผมเพราะเขาละลายง่ายอยู่ครับเขย่านิดหน่อยก็ละลายแล้ว หลังจากนั้นก็เติมเข้าไปใน ที่ฉีดพ่นนะครับ ผม ครับตัวเดียวกันนะครับ ผม หลังจากนั้นก็ฉีดพ่นไปที่ใบข้าวนะครับ ฉีดพ่นในทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับว่า เมื่อเราฉีดพ่นนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับ ที่ไม่ได้ใส่น้ำยาล้างจานนะครับ หรือว่าสารจับใบนะครับ มันจะจับกับใบข้าวหรือเปล่านะครับ ผม เดี๋ยวเราก็ดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นการทดลองให้เห็นแบบจะๆเลยนะครับ ไม่ต้อง อิงหลักวิชาการมากนะครับผม อาจจะเห็นว่า ปุ๋ยยูเรียนะครับ เขาสามารถที่จะจับกับใบข้าวนะครับ ลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเขย่าใบข้าวดูนะครับ ว่ามันจะไหลลงไปหรือเปล่านะครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง ไม่ไหลนะครับผม แปลว่าเขาสามารถที่จะจับกับใบข้าวได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคำตอบ อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าฉีดปุ๋ยยูเรียให้กับข้าวนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่สารจับใบก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะจับกับใบข้าวได้ดีอยู่แล้วนะครับ อ่าถ้าถามความเห็นผมนะครับ ผมคิดว่า อ่าเราใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ สารจับใบนะครับ แต่ว่าเราต้องพิจารณาถึงเรื่องว่าถ้าเราจะใช้สารจับใบก็ขอให้เป็นสารจับใบจริงๆนะครับ เช่นใส่เป็น เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่เขาขายกันในท้องตลาดนะครับ ที่เป็นสารจับใบจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำยาล้างจานนี่ เราไม่รู้ว่า ใน น้ำยาล้างจานมันจะมีสารอะไรอยู่บ้างนะครับ อาจจะมีผลต่อการดูดซึมปุ๋ยยูเรียนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าในสภาวะที่เป็นกรดนะครับ โดยเฉพาะในน้ำยาล้างจานมันจะเป็นกรดใช่ไหมครับ อาจจะเป็น มะนาวอย่างนี้นะครับ ผมเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ใช่ไหมครับ ก็อาจจะทำให้ ประสิทธิภาพในการดูดซึมของยูเรียลดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับว่า ถ้า ปุ๋ยยูเรียอยู่ในสภาพกรดหรือว่าสภาพด่างนี่มันจะมีผลอย่างไรในการดูดซึมปุ๋ยยูเรียนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้องหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับผม